ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มีหน้าที่เสาะแสวงหาสุดยอดวัตถุมงคลเข้มขลัง ทรงพลังพุทธคุณ จากหลวงปู่หลวงพ่อท่านผู้รู้เวทวิทยาอาคม ท่านทำการปรกปลุกเสกเอาไว้ จะดังบ้างไม่ดังบ้างก็ดี คุณผ่านมาพบมาเห็นในคลิปนี้ หรือว่าในคลิปอื่นใดที่ผมทำประชาสัมพันธ์เอาไว้ เกิดติดตาต้องใจ คุณนำไปบูชาไม่แน่ว่าอาจจะมีบุญสัมพันธ์ ผูกพันมีบารมีต้องกันกับหลวงปู่หลวงพ่อ รูปนั้นๆ วัตถุมงคลที่คุณนำไปบูชาก็จะก่อกำเนิดเกิดความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ บันดาลชีวิตของคุณแล้วก็ครอบครัว ตลอดจนทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงานไปสู่ความร่ำรวยความสุขความเจริญได้อย่างแน่นอนที่สุดครับ ในคลิปนี้ อาจารย์ชาติก็จะแนะนำสุดยอดวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่ง ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผาดอภินันโท แห่งวัดไร่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง วัตถุมงคลชิ้นนี้ต้องบอกว่า ค่าควรเมือง แหมหมายความว่ามีค่ามากนะ มีค่าดุจแก้วสารพัดนึก นั่นก็คือพยัญ เป็นพยัญพระนารายณ์คลองเมือง หรือว่าพยัญพระนารายณ์ทรงเมือง พยัญนี้ มีคุณวิเศษ มีความพิเศษมาก อ้าว ผมจะเล่าให้คุณฟังเป็นขั้นเป็นตอนไปดังนี้ ตำราพระยัน ค่าควรเมืองนี้คือพระยันพระนารายณ์ทรงเมือง เป็นตำราเก่าร่วมร้อยปี ของหลวงปู่ผาดวัดไร่ สมัยก่อนเนี่ยนิยมสร้างเพื่อเฉลิมยศตำแหน่งให้เจ้าพระยาขุนนางท้าวพระยาในสมัยโบราณ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในขณะที่หลวงปู่ผาดท่านมีอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับ เป็นพยัญสุดวิเศษ คือได้รวบรวมอักขระเลขยันต์ พระเวท พระมนต์ อันเป็นมงคลจากทั่วทั้งจักรวาล มารวมกันอยู่ในผ้ายันต์ผืนนี้ ซ้ำยังมีข้อความเขียนจารึกเอาไว้เป็นหลักฐานแน่ชัดว่า พระยันนารายณ์ทรงเมือง เมตตาเหนือคนเหนืออุปสรรค เจริญรุ่งเรืองทรงเมืองทรงอำนาจเพิ่มยศเพิ่มวาสนาเป็นเท้าพระยาแลหลวงพ่อผาดอภินันโท อายุเก้าสิบเอ็ดปีวัดไร่ อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ้าว ผ้ายันผืนนี้นะครับเป็นผ้าขาวผ้าสกรีนสีขาว ขนาดความกว้างสิบสองนิ้ว สูงสิบหกนิ้วดีอย่างไรผ้ายันนี้ท่านแทนไว้แทนไว้ด้วยอำนาจของ คุณพระรัตนตรัยหนึ่งแทนไว้ด้วยอำนาจของพระนารายณ์นะ มีอานุภาพดุจเหรียญหนึ่งเหรียญเหรียญคุณพระหนึ่งเหรียญ มีอานุภาพดุจตะกรุดนารายณ์ทรงเมืองหนึ่งดอก มีอานุภาพดุจพระยันครอบจักรวาลร้อยแปดพระยันมีอานุภาพดุจผ้ายันพัดโบก นี่เป็นอย่างนี้อ่ะทีนี้มาดูมาดูลวดลายอักขระเลขยันกันบ้างนี่ผมหยิบมาไว้ข้างหน้าเลย ไม่ได้ดูตามตำราที่เขียนนะครับจะดูจะพูดตามประสบการณ์ตามความรู้ที่ได้ โชคดีได้มีโอกาสรับใช้หลวงปู่ผาดท่านมานะ อ้าวคุณฟังอย่างนี้นะข้อหนึ่ง คือถ้าพูดถึงพยัญหรือว่าพยัญเนี่ย คุณก็จะต้องดูรูปแบบพระยัน รูปแบบเนี่ยเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ เวทวิทยาอาคมเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ คุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่หลวงพ่อท่าน อธิษฐานจิตอัดเอาไว้ปลุกเสกเอาไว้คุณดูพระยันนารายณ์ทรงเมืองนะ ข้อหนึ่งเลยเป็นรูปองค์พระนารายณ์มหาเทพ นี่ท่านนั่งทรงเมืองอยู่นะครับนั่งทรงเมืองในลักษณะที่ ประทับนั่งเหนือบัลลังก์รัตนนาคราชเน เหนือพญานาคแล้วพระนารายณ์ทรงอาวุธคือ ตรีศูล จักรแก้ว สุทัศนจักร แล้วก็เป็นเป็นคาถาคาถาวุธของท่านอีกมือหนึ่งในลักษณะให้พรนะพระนารายณ์ท่านมีสี่กรยิ่งไปกว่านั้นนี่คุณไปหาได้เลยตำราอื่นไม่มีแวดล้อมด้วยพระขันคือรัศมีของพระนารายณ์เนี่ยท่านแทนเอาไว้ด้วยพระขันแล้วในระหว่างพระขันก็มี อักขระเลขยันต์ทั้งแก้อาถรรพ์ก็รวมความเอาว่าพระขันซึ่งเป็นพระรัศมี แผ่ออกไปทั่วทิศนะเป็นพระยันทางด้านกันแก้อาถรรพ์ดวงไม่ดีดวงไม่ดีอันเกิดจากพูดร้ายพายผีข้อหนึ่งดวงไม่ดีอันเกิดจากวัฏจักรของดวงดาวอย่างเช่นดาวเบียนดาวเบียด อย่างเช่นดาวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกตกภพตกเรือนไม่ดีมรณะวินาศอริอย่างนี้เป็นต้น ดวงไม่ดีอันต้องตามโฉลกที่ดาวพระเคราะห์โคจรอย่างเช่นเขาบอกว่าแหมปีนี้ดวง คุณชงปีนี้ดวงคุณชงร่วมร่วมชงอะไรประมาณนี้นะครับ แก้ไขได้หมด พูดไปเลยว่าล้างอาถรรพ์ได้หมดแก้อาถรรพ์ได้หมด นี่ว่าในเรื่องของกันและแก้ดวงตก กันและแก้ดวงเสื่อมดวงชงนอกจากนั้นคุณมาดูพระอักขระยันต์ที่แวดล้อม ล้วนแล้วแต่เป็นมหายันใหญ่ทั้งสิ้น เรียกว่ายันธนบดีนะเป็นยันใหญ่ทางด้านเจริญโภคทรัพย์รุ่งเรืองเป็นยันใหญ่ทางด้านเหนือผู้เหนือคน เป็นยันใหญ่ทางด้านเจริญก้าวหน้ายศถาบรรดาศักดิ์ ครบเครื่องเอ๊ะมองแวบๆมีพระยันของหลวงพ่อกวย ประดิษฐานรวมอยู่ด้วย มองแวบๆมีพระยันช้างผสมโขลงรวมอยู่ด้วย มองไปอ้าวมีณร้อยแปดรวมอยู่ด้วยณฉับพรรณรังสีก็มีณหัวใจมนุษย์ก็มีพระยันณหน้าทองก็มี พระยันอ้าวนี่ก็พระลักษณ์หน้าทองก็มีนะพระยันครอบครูโขนครูลิเกทางด้านเสน่ห์เมตตาก็มี พระยันพเนียงแตกยันทางด้านมหาอุด หยุดอาวุธจุดพยาอันตรายนิรันตรายก็มีโอ้โห เดี๋ยวผมดูก่อนนะ พระยันทางด้านโภคทรัพย์ก็มีทำมาหาทรัพย์ทำมาหากินคล่อง เออมีครบมีครบจริงๆหัวใจอิสตีหัวใจปุริโสอิทธิโย คือหัวใจบุรุษหัวใจสตรีก็มีโอ้โหเต็มไปหมดแล้วครับนี่พระยันนารายณ์ทรงเมืองนี้มีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มากเอ๊ะทำไมอาจารย์ชาติบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากเหตุก็เพราะว่าผมเห็นผ่านตาเกินสามสำนักที่เป็นสำนักทรงสำนักสักยันต์ เรียกว่าสักยันต์ผูกผ้ายันต์นารายณ์ทรงเมืองเอาไว้เหนือเพดานที่ทำพิธี บางสำนักก็มีพยัญนารายณ์ทรงเมืองของหลวงปู่ผาดเนี่ย แหมแปะไว้ข้างฝาเป็นพยัญครูเลยนะก็แสดงว่าท่านเจ้าสำนักนี่รู้ เห็นแล้วก็เข้าใจพระยันกลบทเวทมนต์ต่างๆ ที่ปรากฏในพระยันนารายณ์ทรงเมืองของหลวงปู่ผาดเป็นอย่างดีก็จึงนำมาเป็นผ้ายันครูแต่ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับอานุภาพผ้ายันนารายณ์ทรงเมืองของหลวงปู่ผาดเนี่ยอ่ะอานุภาพดุจเหรียญนารายณ์ทรงเมืองหนึ่งเหรียญ อานุภาพดุจตะกรุดนารายณ์ทรงเมืองนารายณ์คลองเมืองหนึ่งดอก แล้วที่สำคัญเป็นผ้ายันพัดโบก พัดโบกอย่างไรก็พัดโบกเรียกและไล่เรียกอะไรเรียกโภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองโอกาสโชคลาภความโชคดี เรียกความสำเร็จเรียกยศถาบรรดาศักดิ์เรียกทรัพย์สลิงคารนะการทำมาหากิน ชนะคนเขาเขียนเอาไว้เลยในพยัญชนะชัดเจนชนะคนเหนืออุปสรรคนี่เป็นยอดคนไล่นี่ผมบอกว่ามีเรียกและไล่ไล่อะไรไล่อาถรรพ์คุณไสยคุณคนคุณพูดร้ายพายผีคุณอวะมงคลที่ไม่ดีให้หายห่างมาลายสิ้นไปด้วยอานุภาพขององค์พระนารายณ์ที่ปรากฏ สถิตเสถียรอยู่ในพระยันนารายณ์คลองเมืองนี่แหละครับถ้าพูดถึงพระยันนารายณ์ทรงเมืองนารายณ์คลองเมืองของหลวงปู่ผาดชื่อเดียวกันนะนะเขาเขียนว่านารายณ์ทรงเมือง <laughs> ก็เรียกว่านารายณ์ทรงเมืองได้นารายณ์คลองเมืองได้มีความหมายว่า สำเร็จเสร็จสิ้นได้ครองเมืองได้ทรงเมืองมาเฟื่องพระนคร มีวาสนาบารมีอันสุนทรตัดรอนกรรมกรรมเก่า ไม่ให้เข้ามานี่จึงเป็นพยัญที่ผมบอกว่ามีอานุภาพมากมีคุณวิเศษมากขนาดแล้วครับความกว้างสิบสองนิ้วก็หนึ่งไม้บรรทัดแล้วครับสูงสิบหกนิ้วคนที่เขารู้คุณรู้ค่านะเขาพับพกติดตัวใส่ในกระเป๋าเสื้อก็ดีแล้วก็ที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจเขาพับผ้ายันผืนนี้เหน็บไว้ที่ซองหมวกอ่าเหน็บเอาไว้เป็นของมงคลคุ้มครองป้องกันภัย แล้วก็เจริญก้าวหน้าในทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ หลวงปู่ผาดท่าน เสกเอาไว้ เรียกได้ว่าอย่างเต็มที่ เสกเดียวนะครับท่านเสกเดียวเลยเสกเอาไว้หลายวาระด้วยกัน พระยันสะดุ้ง พระยันเนี่ยสะดุ้งเออคำว่ายันสะดุ้งแปลว่าอะไร พระยันเต้น กลับเป็นได้ไม่ตายยันสะดุ้งเออแปลว่าพยันเนี่ยทรงความศักดิ์สิทธิ์มีความเป็นทิพย์เป็นมีความเป็นทิพย์ บอกกล่าวเล่าเรื่องได้เป็นของเป็นเป็นของที่รู้เรื่องรู้ราวมีอายตนะบนบานสารกล่าวบอกกล่าวได้เป็นไปตามนั้น นี่จึงเป็นของดีของวิเศษศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่ผาดวัดไร่ท่านประสิทธิ์ประสาทให้พระยันนารายณ์ทรงเมืองเฟื่องนคร จะคิดหวังสิ่งใดก็สมใจปรารถนาสถาวร ความทุกโศกโรคร้อนไม่มาเบียดเบียนบีทาเหตุทั้งหลายทั้งปวงที่ยกมาผมจึง บอกว่าพยันนารายณ์ทรงเมืองของหลวงปู่ผาดวัดไร่เป็นของวิเศษที่ดีเข้มขลังประจำคลิปนี้ล่ะครับถ้าคุณอยากจะได้ของดีแบบนี้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถามกันได้โดยสะดวก คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ